3 ข้อสังเกตว่าตัวไหนเป็น R ฟิวส์นะครับ บวกข้อมูลเพิ่มเติมท้ายคลิปนะครับ เป็นข้อมูลที่ได้จากการสำรวจ ตัวต้านทานฟิวส์ในตลาดประมาณ 10 ยี่ห้อ มากกว่า 1,000 รุ่น ทำไมต้องสังเกต ทำไมต้องใช้แบบเดิม เพราะว่า ตัวต้านทานฟิวส์นะครับ เป็นอุปกรณ์ป้องกันวงจรนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ประเภทเดิมนะครับ ก็คือใช้เป็น R ฟิวส์เหมือนเดิม R ฟิวส์มีใช้ที่ไหนบ้าง นะครับ จะพบที่ภาคจ่ายไฟนะครับ วงจรชาร์จแบตเตอรี่ วงจร metering นะครับ ก็คือวงจรวัดค่าทางไฟฟ้าแบบต่างๆ งานด้าน safety หรือเพิ่มความปลอดภัยให้วงจรนะครับ อย่างเช่นจะยอมให้วงจรนี่ overload ได้ระดับหนึ่งนะครับผมจนถึงจุดจุดหนึ่งจะให้มันขาดนะครับ จะไม่ยอมให้อุปกรณ์ตัวอื่นๆไหม้ แต่จะให้ R ฟิวส์ไหม้แล้วก็ทำหน้าที่ตัดวงจรแทนนะครับ หน้าที่ของ R ฟิวส์ในวงจร เช่น Anti Surge ก็คือป้องกันกระแสกระชากนะครับ ใช้เป็นเซ็นเซอร์วัดกระแสเพื่อป้องกันกระแสเกินนะครับผมหน้าที่นี้เรียกว่า Current Sense Resistor R ฟิวส์ที่ใช้เป็นเซ็นเซอร์วัดกระแสนี่นะครับ ค่าของมันจะอยู่ในระดับมิลลิโอห์มนะครับ อย่างเช่น 0.5 โอห์มหรือ 500 มิลลิโอห์ม มาเข้าสู่ประเด็น 3 ข้อสังเกตว่าตัวไหนเป็น R ฟิวส์นะครับ ให้สังเกตสีที่หุ้มนะครับ ตัวต้านทานชนิดคาร์บอนฟิล์ม และตัวต้านทานชนิดเมทัลฟิล์มนะครับผมสีของ coating ที่หุ้มนะครับ มีลักษณะตามรูปที่ 1 และรูปที่ 2 นะครับ ให้สังเกตสีนะครับ สีหุ้ม 3 รูปนี้คือลักษณะของตัวต้านทานฟิวส์นะครับ รูปที่ 1 รู้ได้อย่างไรว่าเป็นตัวต้านทานฟิวส์นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ผมดูจาก Data Sheet ดูจากอะไร ชัวร์แน่นอน 100%ครับ เป็นตัวต้านทานฟิวส์นะครับ ข้อมูลมันชัดเจน รูปที่ 2 นะครับ ให้สังเกตลักษณะสีของมันนะครับ เราจะใช้การเปรียบเทียบสีที่หุ้มนะครับ ให้พิมพ์ดูรูปใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า Fuse Resistor หรือ Fusible Resistor นะครับผมแล้วก็ดูเปรียบเทียบรูปส่วนใหญ่ที่ขึ้นมานะครับผมจะสังเกตว่า ตัวต้านทานรูปที่2เนี่ยจะเหมือนลักษณะของตัวต้านทานฟิวส์เลยนะครับ ลักษณะสีของมันนะครับผมสีที่หุ้มนะครับ มันจะโดดเด่นและเตะตานะครับผมมันจะแตกต่างกับตัวมาตรฐาน ตัวต้านทานมาตรฐานที่ให้ดู2รูปแรกๆนะครับ สีที่โดดเด่นและแตกต่างนะครับ มันจะสื่อความหมายอะไรสักอย่างนะครับ ข้อสังเกตที่1ก็คือใช้การเปรียบเทียบรูปส่วนใหญ่นะครับผมที่ขึ้นมาโดยใช้ พิมพ์คำค้นตามที่อธิบายไว้ ข้อสังเกตที่2นะครับ ตัวต้านทานฟิวส์จะพิมพ์องศาเซลเซียสบอกไว้นะครับ ดูรูปด้านล่างนะครับ มันจะพิมพ์คำว่า 145 องศาเซลเซียสนะครับ ตัวนี้เป็นตัวต้านทานกระเบื้องนะครับผมเป็นชนิด R ฟิวส์ นะครับ ผมดู Data Sheet นะครับ โครงสร้างข้างในมันจะเป็น R แล้วก็ต่อกับอยู่กับเทอร์โมฟิวส์จริงๆนะครับ ถ้าระบุอุณหภูมิมาแบบนี้ ข้างในมันจะมีเทอร์โมฟิวส์นะครับ ถ้า R กระเบื้องนะครับผมไม่ได้พิมพ์องศาบอกไว้นะครับ อาจจะเป็นตัวต้านทาน R กระเบื้องแบบธรรมดาก็ได้ หรือเป็นตัวต้านทานฟิวส์ก็ได้นะครับผม จะเข้าสู่ข้อสังเกตข้อที่3นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงในเมื่อมันไม่ได้พิมพ์องศาบอกไว้นะครับ ข้อสังเกตข้อที่3นะครับ ให้เอาชื่อรุ่นไปค้นนะครับผม R ที่เราสงสัยว่าเป็น R ฟิวส์ หรือไม่นะครับ ตัวอย่างชื่อรุ่นนะครับผมที่ระบุไว้ที่ตัวต้านทานนะครับผม FRW2 FRN FRM FAE NFR นะครับ จะสังเกตว่าตัวชื่อรุ่นนะครับผมมันจะสื่อความหมายอยู่นะครับ มันจะมีคำว่า F นะครับ ผมคิดว่าผู้ผลิตตัวต้านทานน่าจะสื่อให้เราเข้าใจว่าเป็นตัวต้านทานชนิดฟิวส์นะครับคำว่า F นะครับ ข้อสังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ R ฟิวส์ นะครับ จากการสำรวจประมาณ 10 ยี่ห้อนะครับ มากกว่า 1,000 รุ่นนะครับผมของ R ฟิวส์ ที่มีในตลาดนะครับ พบว่าชนิดของวัสดุที่ใช้ทำ R ฟิวส์ นะครับผมมีทั้งชนิด metal film thin film และก็ไววาลนะครับ โดยตัวต้านทานนะครับ R ฟิวส์ 1 วัตต์ 1.5 วัตต์ 2 วัตต์เนี่ยนะครับผมจะมีวัสดุทั้ง 3 แบบเลยนะครับ ส่วนตัวใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น 5 วัตต์นะครับ จะเป็นไววาลนะครับผมตัวใหญ่ๆจะเป็นไววาลตัวชนิดไววาลนี้จะมีทั้งแบบมีแถบสีและไม่มีแถบสีอีกนะครับ มันจะมี 2 แบบเลยนะครับ ตัวนี้เรื่องที่2นะครับ ค่าของ R ฟิวส์ นะครับผมมีใช้งานตั้งแต่ 0.1 โอห์มหรือ 100 มิลลิโอห์มนะครับผมจนถึงค่าสูงๆเลยนะครับ 15K โอห์มเลย เปอร์เซ็นต์คลาดเคลื่อนก็มี 1% 2% 5% 10% นะครับ